เคยเห็นแต่ในสนาม นะครับช่อง7สีทีวีเพื่อคุณครับฟุตบอล7คนรายการใหญ่ วันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ต้อนรับอาคันตุกะครับจาก ผู้ที่รักในกีฬาฟุตบอล7คนครับ มาห้ำหันเพื่อชิงเงินรางวัลเป็นประวัติศาสตร์ครับสูงถึง 150,000 บาท ช่วงนี้พี่เอกก็กำลังพักอยู่ให้ผมมือสำรองขึ้นมาพากแทน สนามอื่นเรียกผู้บรรยายหรือผู้พากแต่ในขณะนี้เรียกบักภาค20 นาทีต่อจากนี้ไปครับขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับใครปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยเรียงเบอร์ทักทายก่อนโดยทีมงานของผิงเพ่ยขอนแก่น เมืองหมอแคนตำนานดอกคูณเสียงแคน20 นาทีนี้ จะเป็น20 นาทีของความเป็นความแข็งแกร่ง ลูกนี้โยนยาครับลูกนี้ ปล่อยให้ จากจันทร์ถึงพุธครับข้ามคานลูกนี้ มุกไปหาพาเพ่นเครียด ขอบคุณไปยังทีมงานไร้สด KDC ฟุตบอลลีกครับ สองทีมใครจะกลับบ้านมือเปล่า อีกหนึ่งทีมจะประสบผลสำเร็จกรรมการประดุจยาวครับลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ ไม่มีคำว่าผู้แพ้ครับถ้าอยากได้เงินแสนไปครอง หญิงเพ่ยครับ โดยจักริด เล่นลูกสูตรครับแต่ว่าใส่เสื้อธรรมดาไม่ใส่เสื้อสูทลงไป ตัดสินใจจริงครับลูกนี้แหม ยังไม่ตรงสายันครับยังไม่ตรงเป้า ยังคำสายันไม่เจอ แหม บอลคู่นี้ใน3 นาทีแรกนั้นกำลังดูเชิงกันอยู่ครับ ต่างฝ่ายต่างไม่เคยพ่ายแพ้แต่นัดนี้นะครับจะเป็นนัดชี้ชะตาคนจะกลับบ้านหรือจะเข้ารอบต่อไป ทีมงานของผิงไพครับลูกนี้ลำเลียงบอลมายังโดนสกัดทีมงานของไซย่าอยู่ ลูกนี้เป็นลูก19 นาฬิกาครับหรือลูกทุ่ม ทุ่มมายังผิงไปแหมลูกนี้ ยังหาจังหวะไม่เจอครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นจังหวะอิโนกิครับดูไปดูมาแล้วเป็นจังหวะโดดีดง เช็ค เป็นคนไม่เอาฐานด้วยเอาขึ้นหลังมาลูกนี้ตั้งใจยิงไกลทันทียังไม่ผ่านการแข่งขันของผิงเพ่ยครับลำเลียงบอลขึ้นมาโดยไซย่าตัวนี้แล้วสวนกลับทันทีโดยผู้เล่นหมายเลข11ครับลูกนี้ กรรมการประวีดยาวทันที แม่ ต้องเบรกเกมครับลูกนี้ จากรุกเป็นรับ จากรับเป็นรุก
โอ้ตัดภาพมาจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินยืนอยู่ที่เส้นครับแล้วตัดสินให้เป็นประตูครับ โอ้โห โอ้จากภาพช้าครับชัดเจนครับว่าเข้าแล้วครับ จากภาพช้าครับชัดเจนครับ ลูกนี้ครับ ดูในเพจได้ครับ ผู้สินครับยืนยันเป็นประตูครับ 1-0 ครับพี่น้องไซย่าออกนำครับ เอาเลยครับ น้องไซย่าครับ ไซย่าครับขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ อยู่ที่ผิงเพ่ยเลยครับจะกลับสู่เกมได้หรือไม่ครับ เอาเลยครับผิงเพ่ยครับอยู่เฉยไม่ได้ครับ20 นาทีจบเลยครับครึ่งเดียวครับ
ทักทายไปก่อนครับ โดยไซย่าครับขึ้นนำในนาทีที่ 5 ครับ ลูกนี้กรรมการชี้ขาดทันทีครับว่าเป็นลูกข้ามเส้นอย่างที่ คุณเอกได้ กล่าวไว้ในเบื้องต้น เอาละครับมาดูอีก15 นาทีต่อจากนี้ไปทีมงานของผิงไพ่จะสามารถแก้รำได้หรือไม่หรือจะไปให้ไซย่านั้นทำประตูและรักษาสกอร์นี้เอาตอนนี้ครับทีมงานของไซย่าครับลากเรียงบอลเข้ามาเทมาให้บอลเล่นหมายเลข11ครับจักรพงศ์ตั้งใจยิงไกลทันทีลูกนี้โดนแฉลบออกข้างหลังครับ เอาละครับเริ่มเกมความมันแล้วไม่มีคำว่าผู้แพ้สำหรับเวทีนี้และคู่นี้ผู้แพ้ต้องน้ำตาแตกน้ำตาแตนกลับบ้านผู้ชนะครับจะได้ชิงเงินรางวัลในรอบต่อไปทันที ทีมงานสายยาครับตรงนี้เตะมุมครับสาเหตุที่สนามฟุตบอลทำเป็นสี่เหลี่ยมเพราะจะได้เตะมุมถ้าทำเป็นวงกลมไม่มีมุมให้เตะแน่นอน คณิตศาสตร์ป.2 เรียนมา ผิงเพยครับตอนนี้แก้รูปเกมทันทีครับเปลี่ยนการเล่นระบบ 6-4 เอียวเป็นหน้าต่ำ 1 2 3 ขอนแก่นเจอกรุงเทพมหานครครับกทม ลูกนี้ผิงเพยครับตัดสินใจยิงโอ้ยทักทายแล้วครับลูกนี้หวาดเสียวซะเหลือเกินอยากจะดูน้องอิงฟ้าใส่ชุดราตรี แม่ยิงตั้งแต่จันทร์ถึงพุธครับข้ามคานนิดเดียว ทักทายกันต่อครับกดดันอย่างต่อเนื่อง ทีมงานของสายยาครับลูกนี้ล็อกแบบสวยลากเกิดไปแล้วลากมาไปแล้ว11ครับจักรพงษ์หลังนี้เลี้ยงหลบหลบหลบ1 2 3เพื่อนช่วยได้ไหมช่วยได้คืนไม่คืนคืนให้นิรุตโดนตัดได้ครับแม่7 นาทีผ่านพ้น เอาละครับทีมงานของผิงเพยครับตอนนี้กดดันอย่างต่อเนื่องครับ
ขออนุญาตเลยครับขอให้เป็นไปตามคำตัดสินของผู้ตัดสินนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับกติกานะครับก็ผู้ตัดสินครับตัดสินไปแล้วครับผู้ตัดสินก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับมี
ได้
เวลาการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีครับขอให้ยอมรับคำตัดสินของผู้ตัดสินครับขอบคุณมากครับ
ไปสู่เกมการแข่งขันต่อไปครับในนาทีที่ 12เอาละครับตรงนี้ได้สวนกลับแล้วหรือไม่ทีมงานของ ผิงเพ่ยล็อกผิงเพ่ยคืนมาผู้เล่นหมายเลข14ผิงเพ่ยแทงทะลุช่องไม่ผ่านแดนหลังของทีมงานของไซยะผิงเพ่ยยังได้บอลอยู่คืนอยู่คืนให้อภิสิทธิ์แทงทะลุโอ้โหไม่มีคนตัวเข้าทำตอนนี้เอาละครับตัดเกมเข้ามาสู่แดนกลางด้านหน้าลูกนี้ ก็ต้องขอชื่นชมสปิริตนักกีฬาของทั้งสองทีมนะครับ พวกเรารู้แพ้รู้ชนะรู้ไปที่พวกเราร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมดีอย่างนี้นะครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมในนามฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดสินชี้ขาดนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกผู้จัดการทีมทั้งสองทีมมาคุยนะครับ
พวกเราเป็น ผู้รักในเกมกีฬานะครับทีมงานฝ่ายจัดการแข่งขันตอนนี้นะครับ ก็ประสานงานนะครับ มีความรักความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ ฉันมีนามว่าฮิโดอิ เงตวะปาเลโมไปตีปิงปองเลยยนนี่ <laughs> พญานาคเคยเจอที่ไหนฉันจะบอกให้เจอข้างมาขีดไฟ <laughs> ความรักความผูกพันที่มีให้กันและกัน คือมิตรภาพของฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับ ขอบคุณมากมายพวกเราร่วมด้วยช่วยกันครับ นะครับ ตอนนี้ผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมพบกับกรรมการจัดการแข่งขันนะครับเพื่อ ดูการชี้ขาดนะครับ ขอบคุณไปยังทีมงานของนะครับ KDC ครับนี่ทีมงาน นะครับ กรรมการตัดสินทีมงานถ่ายทอดสดขั้นเทพอย่างแท้จริง นะครับ ครับ เชิญกรรมการคณะกรรมการจัดการแข่งขันเรียนเชิญครับชี้แจงครับ
ตามที่เราได้ ดูนะครับการตัดสินของฝ่ายจัดถือว่าที่สุดนะครับผู้ตัดสินตัดสินได้ถูกต้องเลยนะครับทำการแข่งขันต่อไปนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับสกอร์1-0ครับ
1-0ครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับให้ปรบมือขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยเรียงเบอร์งวดจะมานี่ครับขอให้ถูกรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4และที่5ส่วนผมกับเสี่ยเอกขอถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวก็พอ
ก็ถูกต้องครับตัดสินถูกต้องครับบอลเข้าเต็มใบครับก็เชิญผู้จัดการทีมมารับชมนะครับก็ตัดสินถูกต้องนะครับพอบอลเข้าไปเต็มใบครับผู้ตัดสินก็ยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องครับ เวลาก็หยุดไว้ให้ครับกับเวลาที่เหลือ1นาที11นาที15วินาทีครับกับสกอร์1-0ครับ ก็ผู้ตัดสินตัดสินถูกต้องครับ
กรรมการผู้ตัดสินชุดนี้เดินทางไปแข่งขันตัดสินแล้วที่ประเทศจีนนะครับมีทั้งหวังเสาหมาฮั่น และก็ท่านเปา ผมเพิ่งรู้เขาว่าท่านเปาบุญจิ้น ใครรู้เขาว่าชื่อเล่นท่านชื่ออะไร มีคนบอกท่านเปาท่านเปาไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วท่านเปาบุญจิ้นมีชื่อเล่นชื่อว่าคำ เพราะว่าก่อนจะตัดสินทุกครั้งฟังคำตัดสินแสดงว่าท่านเปาชื่อคำ <laughs> ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมืออันเกลียวกราว มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดเอาละครับเกมกีฬาลูกฟุตบอลครับแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขนาดน้ำผสมกันยังออกมาเป็นตัว10 นาทีต่อจากนี้ไปครับวัดพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นทีมผิงไพ่ในชุดเสื้อสีแดงดำพบกับทีมไซย่าครับสปีดิกนักกีฬาของทั้งสองทีมทีมงานจากการแข่งขันต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง มีท่านถึงมีเราครับ ชัยชนะใครก็อยากได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยมณีศรีสุวรรณ ผิงเพยครับลูกนี้ได้ลูกฟรีคิกครับ10 นาทีที่เหลือต่อจากนี้ไป มีคุณค่าของทั้งสองทีมลูกนี้ สกอร์กลับมาสมันเกินเสมอกัน1-1 ทีมงานของผิงไพ่กับลูกนี้แหมเหมือนกับแม็กควายนั้นนะครับหลอกล่อตัวเอง มันพยาค่ะ ทีมงานไซย่า รอต้อนรับ ลูกมรสุมลูกนี้โอ้ผิงไพ่ได้ใจแล้วครับตอนนี้ ทีมงานขอนแก่นในชุดแดงดำพบกับทีมงานจากกรุงเทพพระมหานครของน้องอิงฟ้าทีมงานมิสแกน ไซย่าชุดเสื้อสี ฟ้า บีบเล่นเร็วทันทีครับ ไซย่าครับลูกนี้โยดมาไม่ผ่านการสกัดของผิงไพ่ครับลูกนี้ไม่เข้าทางของผู้เล่นเบิร์ดแม็กเจ็ดโอ้ลูกนี้ กรรมการเรียกมาเตือนนะครับบอกว่าหมายเลข7คริสโนโรนัลโดครับ ต้องขอแสดงความเสียใจครับที่สูญเสียบุตรชายครับ ในวันแดงเดือดพอดี โอ้9 นาทีต่อจากนี้ไปครับกรรมการตัดสิน นะครับบอกลูกนี้ต้องขอพิษณุโลกครับหรือกำแพงเพราะอยู่ติดกัน ผิงเพยครับลูกนี้เล่นลูกสูตรครับดูจังหวะทำไงดีนะครับลูกนี้เล่นสั้นขยันซอย คืนบอลให้ลูกนี้ชิปเล่นตรงกลางลูกนี้โอ้ยลูกสูตรครับยังได้บอลอยู่เผยไว้ผู้เล่นหมายเลข13โค้งลูกโอ้ย แม่สุดยอดมากครับ ผู้เล่นหมายเลข7ครับเป็นผู้เล่นที่19 นาฬิกาเทมากครับทุ่มเท ทั้งสองทีมเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาผู้เล่นที่เหนื่อยออกเอาผู้เล่นที่เหนื่อยกว่าเข้าไปแทน เอาแก้เกมไปแล้วครับใน10 นาที ถือว่าวัดขุมกำลังนะครับวัด skill ทักษะกันเลย อีกฝั่งหนึ่งเดินทางไกลมาจากกรุงเทพครับตรวจ นะครับโควิดแล้วปรากฏว่า2 ขีดขึ้น <laughs> เราไม่เอามา กรุงเทพชุดเสื้อสีฟ้าครับ ลูกนี้ล็อกลงมาสวยงามถ่ายบอลมาผู้เล่นหมายเลข27ลงไปใหม่ลูกนี้คืนบอลไปให้ยังไม่ผ่านกระแสของผิงไพ่ครับล็อกมา ให้ประวิตรล็อกมาประวิตรลูกนี้กรรมการบอกลูกนี้เข้าข้างหลังกระเทยชอบผู้ชายไม่ชอบ ผิงเพยครับผู้เล่นที่สูงยาวเข่าดี สกอร์บอร์ดในขณะนี้สมันเกินเสมอกันอยู่ที่1-1 ดูครับฟรีคิกลูกเดียวยิง3คนครับออกจะเป็นลูกสูตรครับ x กำลังสองเท่ากับ y ส่วน z เท่ากับ x ส่วน0ผิงเพยครับลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข26ตัดสินใจ ยิงไกลครับลูกนี้ไกลจริงๆ เอาละครับ เหลือเวลาอีก7 นาทีโดยประมาณ ทีมงานของผิงเพ่ยครับในชุดเสื้อสีแดงดำ พบกับไซย่าจากกรุงเทพมหานครในชุดเสื้อสีฟ้า สกอร์บอร์ด1-1ครับ ผู้แพ้ต้องม้วนเสื้อกลับบ้าน ผู้ชนะนะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ชนะเมื่อไหร่เงิน10,000 บาทอยู่ในกระเป๋าทันทีครับ ลูกนี้ ล็อกบอลโอ้กรรมการดูลูกนี้ เจตนาทำฟาวล์ครับจังหวะที่ผู้เล่นของผิงเพ่ยกำลังจะง้างเท้ายิงครับ ลูกนี้ทีมงานของ ผิงเพ่ยครับ ข้อเท้าขายไม่ออกครับข้อเท้าแพง5 บาท 10 บาทเราก็เล่นครับช่วงนี้ เพื่อลดอุณหภูมิของ ความร้อนให้มีความเย็น ทีมงานของไซย่าครับขอกำแพงกรรมการถอยห่าง10 หลา ทีเด็ดของฟิงเพ่ยครับในลูกแรกนั้นได้จากลูกฟรีคิกมาแล้วลูกนี้จะเป็นการเล่นแบบไหน7 คนในสนาม กับ2ผู้ตัดสิน กับอีก800,000 สายตากำลังจับจ้องมองอยู่ในขณะนี้นั้น ฟรีคิกฟังเสียงนกหวีดครับกรรมการบอกว่าห้ามชาร์จประตูเสียงนกหวีดยาวเป่าไปแล้ว สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดลูกบอลยิงโอ้ย แหวกกำแพงไปแล้วครับแต่ไม่ถึงเชียงใหม่ ไปถึงลำพูนแทน แหวกกำแพงได้ สายยาเปลี่ยนตัวผู้เล่นทันที สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาของผู้คงพงศิษฐ์คัมภีร์
ก็ขออนุญาตเป็นสมาเพิ่มเติมนะครับในกรณีจะดู
พูด
VAR นะครับเราจะอนุญาตให้ดู VAR ในกรณีที่รอบชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับ รอบชิงชนะเลิศเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถขอดู VAR ได้นะครับนอกจากนั้นครับคำตัดสินของฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทีมงานคุณภาพครับขั้นครับ ขอบคุณนักพากย์ ฝีมือขั้นเทพคุณเอกครับมาชี้แจง เอาลูกนี้ระเบียบบอลขึ้นไปใหม่ครับทีมงานของไซย่ากรรมการเป่าบิดยาวลูกนี้4 นาทีต่อจากนี้ไปครับสกอร์บอร์ดไม่มีใครได้เปรียบครับ1-1สมันเกอเสมอกัน ประธานกรรมการชี้ขาดหากเสมอกันจะยิงจุดโทษ sudden death นะครับ เอาละครับได้ทีลูกฟรีคิกของไซย่าบ้าง ไซย่าผู้เล่น17ครับ อนุชิตตรงนี้ยิงไปติดกำแพงครับ ไม่ถึงลำพูน ยังได้ครอบครองบอลครับเป็นลูก19 นาฬิกาหรือลูกทุ่มลูกนี้ก้อนเข้าไป โอ้เอาบอลลงพื้น ไซย่าปล่อยให้ออก ไซย่า โอ้มาให้ผู้เล่นหมายเลข9คืนบอลไม่ดีครับ3 นาทีกดดันครับ พูดภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นเด็กวัดครับเก็บกด พระนอนกดเสร็จเด็กวัดต้องเก็บกดทันทีลูกนี้คืนมาใส่ย่าขอบความบอลโดยผู้เล่น11ตรงนี้แหม พยายามจะพาบอลไปเองครับ แต่บอลกับคนไม่รู้ใจกัน ทีมงานโค้ชก็สั่งแล้วครับตอนนี้ ลุ้นยังกับหวยแม่น้ำหนึ่งครับ โอ้ลูกนี้ ไม่ผ่านตัวที่สอง ลูกนี้กรรมการบอกว่าเป็นลูกระยองครับหรือลูกชน อยู่ใกล้กัน เล่นเร็วทันทีครับทีมงานของผิงไปลงนี้ลงเบียร์บอลมาล็อก1 2 3 4ยังไปไม่ได้ลูกนี้เตียสันขยันซอยคืนมาผู้รักษาประตูครับทางบอลออกเพื่อให้มีพื้นที่ในการเล่นเอาละครับ2 นาทีต่อจากนี้ไปทีมไหนจะเป็นฝ่ายพลาดพลั้งทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมาดูกัน2 นาทีของมีความหมายในรอบก่อนรองชนะเลิศทีมงานของไซย่าครับได้ขอพรบอลโดยอนุวัฒน์ ส่งให้ประเสริฐ ส่งให้อนุวัฒน์ประเสริฐอีกทีหนึ่ง ประเสริฐคืนอนุวัฒน์ ไม่วิชัย ทีมงานพิงไปครับลูกนี้ได้เบอร์17ถ่ายบอลมาผู้เล่น13ตัดใจโก โอ้ย บอกแล้วครับอย่าแทง4 5 6ครับต้องแทง1 2 3อย่างนี้ครับ1 2 1 2 3เปิดออกทีเต็มเต็มคานครับ ยังมีเวลาครับทีมงานของไซย่านะครับ2 นาที1 นาทีกว่าๆเอาละครับทีมงานไซย่า โอ้ ผิงเพยครับ หลังจากที่ตามหลัง นะครับ0-1ตอนนี้กลับขึ้นมานำเป็น 2-1 ครับ ผิงเพยครับ ไซย่าคืนให้27ลูกนี้ตัดใจยิงโอ้ยเอาแล้วครับได้โต้กันแล้วครับท่านผู้ชม42 วินาทีไม่ถึง1 นาทีต่อจากนี้ไป อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไซย่าต้องการ นักรักษาสกอร์นี้ พิงไป เคลียร์ เล่นเร็วทันทีครับทีมงานไซย่าล็อก1 2คืนให้เพื่อน ไซย่า ปฐมพงษ์ทวี ต้องทำแล้ว ให้ขึ้นมาโปเล่นปฐมพงษ์ไปแล้วเก็ตเจียตองไก่ลงนี้โดนปัดไปได้ชาบอีกทีหนึ่งโอ้ย โอ้แม่เจ้า โอ้ นี่ครับเสน่ห์ของฟุตบอล อยู่ที่คณะกรรมการครับจะชดเชยเวลาการแข่งขันกี่ นาที กรรมการชดเชยการแข่งขัน2 นาที สู้กันต่อครับฟุตบอลลูกกลมๆสายยาเจ้าคืนได้หรือไม่ผิงเพยต้องการรักษาสกอร์นี้เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โอ้ตัดได้ครับลูกนี้ทีมงานของผิงใบล็อก13คืนไหนและสวดลูกนี้ไม่ยิงแล้วให้ทีหนึ่งแล้วทีหนึ่งหมายเลข3เข้าไปทีหนึ่งชิปโอ้ย หมายเลข3ยิงไก่ <laughs> โอ้ บังดีก็หนังโป้ตัวพี่น้องนี่ หนังโป้กับบมวนป่านี่ด้วยเนี่ย นอกจากตีเนาะ ยังอยู่ครับโอ้ แต่ใดก็ได้แต่ที่กรรมการไม่เป่านกหวีด ในสนามจะมีการแข่งขัน ลูกนี้กรรมการว่าเดี๋ยวมาแรงไปกินก้อนน้ำกันว่าเป็นยังครับอาจารย์ กรรมการบอกลูกนี้เป็นลูกต่างประเทศครับลูกสุก โอ้กรรมการเบิ้งไป บำหาสมปองเว้ย เราตัดสินธรรมะผมเด่น ขอกำแพงครับกำแพงไม่อยู่ก็พิษณุโลกครับแถวๆนั้นแหละครับใกล้พิจิตร อยู่ที่คณะกรรมการตัดสินนะครับกรรมการทั้งสองท่าน ลูกนี้มองไปที่ประตูบอกว่า คอยซีเซฟให้เจ้า เอาละครับตอนนี้ผู้รักษาประตูขึ้นไปไหมลูกนี้ตัดใจยิงโดนสกัดได้ครับแหมบีบหัวใจก็บีบหัวใจ ใครที่เป็นโรคหัวใจอย่ามาใกล้สนามนี้ครับไปโรงพยาบาลโอ้ เอาแล้วเอาแล้วสายยาเตะบอลเข้ามาพิงไปเคลียร์บอล ก็ กรรมการวิ่งมาครับพระมหาสมปอง ออกมาดูกรรมการชี้ตรงนี้แหละมีมดดำ กรรมการบอกว่าเป็นการสกัดเพื่อลูกนี้เหมือนจะเข้าประตู นะครับก็เป็นลูกสุดวิสัยครับ ทีมงานของ ไซย่าครับ ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเอาผู้เล่นหมายเลข1ลงไปครับ หมายเลข26ออกเพราะว่ามันออกบ่อยเกิน26เอาไปออก113ผ่าปากเดียวดีกว่า
ขออนุญาตนะครับคู่ต่อไปกู๊ดเซ็กครับกับ KDC ครับเตรียมความพร้อมเลยครับคู่ต่อไปครับ
เอาละครับแม่ แค่30 เซนจากกรอบเขตโทษ ผิงเพ่ยจะฝัง หรือว่า ไซย่าจะรับจะเป็นลูกก็ดูลูกนี้แหละ กรรมการมองว่าลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข14เข้ามาก่อนเวลาอันควร กรรมการให้ ใบเหลืองเตะจุดโทษอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นการอ่านจังหวะกันแล้วครับ ผิงเพ่ยอีกทีหนึ่ง แหม่มันบีบหัวใจครับทวนทดเวลาบาดเจ็บ ผิงเพ่ยตัดสินใจ เก่งโห กรรมการไม่รอช้าครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับใครปรบมือขอร่ำให้รวยถูกหวยเรียงเบอร์ผลการแข่งขันครับผิงเพ่ยเอาชนะไซย่าไป2-1ขอแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมไซย่านะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาทำการแข่งขันที่กาฬสินธุ์ครับยินดีต้อนรับนะครับขอให้ท่านนะครับอยู่ที่เมืองกาฬสินธุ์อย่างมีความสุขนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเชิญเสเอกครับ